สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ ตัวซื้อ Samsung Galaxy S23 นะ Ultra นะครับในราคาที่ 30,300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็จะรีวิวของแถมนะครับที่ได้ทำการซื้อจากช็อป ais นะครับผม ตัวนี้นะของชัยฝั่งสงขลานะครับ ก็จะมีของแถมอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Samsung S23 Ultra ที่ผมทำการซื้อนะครับ ตัวนี้ผม ซื้อมาด้วยราคา 30,300 บาทนะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับ จากการ เอานำมือถือ Galaxy Note 8 ผมนะครับ 64 กิกไปเทรดนะครับ จะได้ส่วนลดนะครับก็ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็ จะมีสิทธิ์ได้ส่วนลด 9,000 บาทนะครับ แล้วทีนี้ก็จะพอทำไปเทรดนะครับ ตัวเครื่องตัวนั้นก็ผ่านการรับรองนะครับจากศูนย์ ais นะครับว่าสามารถที่จะนำไปเทรดกับทางร้านได้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเครื่องโน้ต8ของผมก็สามารถขายได้ในราคา 100 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 100 บาท แต่เนื่องจากว่าเราใช้สิทธิ์ในการซื้อ ตัว Galaxy Note Galaxy S23 Ultra ของเรานะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 9,000 บาทนะครับ แล้วทีนี้ก็หลังจากที่เราได้ส่วนลด 9,100 บาทนะครับ ผมก็ยังได้ส่วนลดอีก 4,500 บาทนะครับ จากการที่ผมติดโปรกับ ais นะครับ ก็ยอดจะเหลือแค่ 30,300 บาทนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการรูดบัตรเครดิตนะครับ ผ่อนนะครับกับบัตรเครดิตแล้วก็ได้ cashback กลับมาอีก 3% นะครับ ขึ้นอยู่กับบัตรว่า บัตรนั้นได้ cashback เท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้สิทธิ์ในประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือผมก็จะผ่อนเดือนละ 3,030 บาทนะครับ ก็เป็น 10 เดือนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูของแถมนะครับ จากร้าน ais นะครับ ว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวนี่นะครับหูฟัง เป็นแบบบลูทูธนะครับ อันนี้ได้ทำการทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เสียงฟังชัดนะครับ ของแถมของฟรีนะครับ แล้วก็ power bank นะครับ 100 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จ 22.5 วัตต์นะครับ ความเร็ว ตัวนี้ก็ ชาร์จ Type C ได้นะครับ ก็สามารถนำเอาไปชาร์จใช้ Type C ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น USB Type A ได้นะครับ 2 พอร์ตนะครับ โอเค ทีนี้ก็มันจะบอกนะครับโวลต์เหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ผมเพิ่งชาร์จเสร็จนะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็เป็น soundbar นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแถมนะครับ จากร้านเอสเทเลวิทนะครับ soundbar นะครับ ยังไม่ทดลองใช้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อย่างที่ นี่นะครับ อย่างอันนี้ก็ปลั๊กนะครับที่แถมมากับตัวการซื้อนะครับ แล้วก็มี ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เก้าอี้สนามนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ test ใช้นะครับ แต่คิดว่า ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ตัวที่ผมทำการเทรดนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ พอดีทาง ais เขามี โปรโมชั่นอยู่นะครับในการนำเครื่องมือถือนะครับเอาไว้เทรดนะครับพอดีตัว Note 8 ของผมนะครับก็จะเป็นรุ่นที่น่าจะล่างสุดนะครับที่จะสามารถนำไปเทรดกับตัว Galaxy Note ไอ้ Galaxy S23 ได้นะครับนี่นะครับ ราคารับซื้อNote 8 ผมนะครับได้แค่100 บาทนะครับก็เป็นเกรดดีนะครับแล้วที่นี่ก็ trade up ได้อีก 9,000 บาทผมซึ่งถือว่าคุ้มนะครับกับ การนำ Note 8 ไป turn ไปเทรด ไป trade in แบบนี้นะครับก็ จะใช้โปรนี้น่าจะดูแล้วคุ้มค่ากับการได้มาของ Galaxy Note ไอ้ Galaxy S23 Plus นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหม256 กิกนะครับเอ้ย260 กิกนะครับ แล้วก็แรม8ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูบิลนะครับมันที่ของแถมมาให้นะครับที่ นี่นะครับผมให้ดูเลยนะครับก็ Samsung Galaxy S23 Ultra นี้จะมีราคาในตลาดก็ 4,000 อ้อย 43,900 บาทนะครับ ส่วนลด ติดโปรกับ AIS นะครับแพ็กเกจผมจำราคาไม่ได้นะแต่อยู่ตกอยู่ประมาณ 500 ผมจำราคาไม่ได้นะครับก็ส่วนลดตัวนี้จะได้อีกลบอีก 4,500 บาทนะครับ ส่วนนี้เป็น เคสกับตัวฟิล์มนะครับที่ผมติดกับร้านเอสนะครับก็ ติดมาเลยดีกว่านะครับเผื่อป้องกันนะครับเวลาหล่นแตกนะครับตัวนี้แล้วก็มีกระเป๋าผ้านะครับที่เขาแถมมานี่กระเป๋าผ้านะครับ แถมราคา15 บาทนะครับถ้าตามบิลนี้นะครับ แล้วนี้หน้ากากอนามัยนะครับนี่ ซื้อมือถือจากเอสนะครับแถมหน้ากากอนามัยนะครับด้วยนะครับเพิ่มเติม แล้วก็ เก้าอี้สนามเห็นไหมครับนี่เก้าอี้แชร์นะครับราคา490 บาทนะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าซื้อได้ที่เท่าไหร่นะครับที่ข้างนอกนะครับแล้วก็ power bank นะครับ ผมไม่ใช่ power bank ไอ้นี่เป็น sound speaker นะครับ แล้วก็ สวิตช์นะครับสวิตช์ราคา465 บาท power bank 590 บาทแล้วก็บลูทูธนะครับ เนี่ย299 บาท ยอดคงเหลือนะครับนี่ยอดรวมนะครับ 39,000นะครับแล้วก็หักลบหย่อนทุกอย่างนะครับก็จะเหลือ 30,689 บาทที่ผมต้องจ่ายวันนั้นนะครับก็รวมเคสกับตัว ฟิล์มนะครับที่ผมติดที่ร้านเอเลยนะครับแต่จริงราคาที่ผมจะจ่ายนะครับค่าเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตามบิลนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ค่าเครื่องนะครับ 30,300 บาทนะครับ แล้วก็ทำผ่อน 0% 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ300เอ้ย3,030 บาทนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับใครที่มีกับ Samsung Galaxy Note 8 นะครับแล้วก็พอมีงบนะครับก็ลอง มาใช้ตัวนี้ดูครับผมว่าคุ้มเลยนะครับกับส่วนลดเกือบหมื่นนะครับ ก็ลองไปสอบถามกับทางช็อปเอสดูนะครับส่วนตัวนี้ผมใช้ได้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับก็ จะเห็นความแตกต่างว่าจากโน้ต8ที่ผมใช้มาก็ เยอะมากครับผมก็ถือว่าคุ้มนะครับผมกับราคานี้นะครับ ก็ลองไปสอบถามกับศูนย์ AIS ดูนะครับว่าจะมีของแถมส่วนลดตรงไหนนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้อาจจะมี ไม่กี่วันครับ ก็ลองไปสอบถามกับทาง AIS ดูก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ